ล่าสุดนี้ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะกับนักแสดงรุ่นใหญ่สูญเสียลูกชาย เสียแบบกระทันหันไม่ทันได้ร่ำลาตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้กว่าจะทำใจได้ ต้องบอกอาหมูเนี่ยมีลูก2คน คนโตคือผู้หญิง คนเล็กก็คือผู้ชาย คนเล็กประสบอุบัติเหตุ ตอนนั้นก็คือตั้งแต่ตอนนั้นมาถึงตอนนี้กี่ปีแล้ว อาหมูบอกว่าเท่ากับตอนนี้ก็5ปีแล้วแหละ เขาประสบอุบัติเหตุตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 60 เขาเรียนจบแล้ว เขาสอบสถาปนิกได้นะ ไปทำงาน ช่วงหลังเขาย้ายไปทำงานที่ตึกดุสิตธานี ทำมา3ปีก็ให้รถเขาใช้ ให้เขาเรียนหนังสือออกจากบ้านเช้า แต่ก็ไปสายกว่าจะหาที่จอดอะไรได้ เขาก็ขอมอเตอร์ไซค์มาเป็นปีนะ ผมก็ไม่ยอมให้ เพราะเราเห็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยมีแต่อุบัติเหตุ แม่ก็บอกว่าลูกต้องไปทำงาน ก็ต้องระวังกันแล้ว แม่เขาเองก็ไปออกให้ใช้มา3ปี วันนั้นเนี่ยเขาทำประกันสังคมใหม่ เขาไม่ต้องไปทำงาน ออกไปหาเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆ พอ5โมงเย็นก็มีคนขับมอเตอร์ไซค์มาบอก ลูกชายชื่อช้างประสบอุบัติเหตุนะ เรารีบแต่งตัวเลย แต่ยังไม่ทันออกจากรถมูลนิธิโทรมา ไม่ต้องไปที่อุบัติเหตุแล้ว ไปที่สน.แล้วกัน พอบอกไปสน.ผมใจวูบเลย เพราะต้องเสียชีวิตแน่ เพราะถ้ายังไม่เสียชีวิตเขาต้องพาไปโรงพยาบาล เมื่อถึงเสียชีวิตแล้ว คุณจากมูลนิธิบอก ลูกพ่อไม่ผิดนะ มอเตอร์ไซค์มาทางตรง รถปิกอัพเนี่ยเขาเลี้ยวเข้าซอย ผมไม่อยากบอกใคร ถ้าเกิดบอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ประสบอุบัติเหตุ ทุกคนก็บอกว่ามันซิ่ง ตั้งแต่วันที่3ตอนนั้น ตั้งแต่วันนั้นจนถึงตอนนี้ถึง3เดือน ผมพูดไม่ได้ พูดไปแล้วมันตันมันจุกที่คอ ต้องรีบทำ เพราะเดี๋ยวมันจะมาชนวันที่5ธันวาคม บอกที่วัดสวดวันละ2รอบ วันที่4ไปลอยอังคาร วันที่3ก็เผา คุณภรรยาล่ะว่าไง เขาพูดไม่ได้หนักกว่าผมอีกนะ แล้วที่เขาเสียใจมากๆ คือตกลงกันไว้ว่าลูกเขาได้ย้ายไปทำงานที่สิงคโปร์แล้ว เขาคุยว่าเขาจะเอาแม่ไปด้วย เขามาถามว่าพ่ออยู่ได้ไหม ไม่มีปัญหาหรอก วันที่เผาเขา ผมพูดคนสุดท้าย ผมพูดไม่จบ มันพูดไม่ได้ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราว ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่า ทางทีมงานก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ